อ่าท่านใดที่จะตั้งใจติดทำบุญกันเทศนะครับขอเชิญครับทำบุญร่วมกันนะครับ พรหมาจรปาธิปติสามปฏิกัตอัญชลีอันเทวรังนยาจทะสันติทะคตาปาการจักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัฏฐสมังตถาโหติยัง โกโท สหเตนะทันติติ ขอเจริญ พร ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มา สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้รวมไปถึง น้องๆนะจาก โรงเรียนวัดศรีสุดาราม ก็น่าจะ ท่านพระอาจารย์วิจิตรกุลนะ พามาเป็นประจำ อาจจะไม่ทุกพระนะ ตามโอกาสที่ เห็นควรว่า ว่างๆแล้วก็จะมีประโยชน์ ต่อ น้องๆเยาวชน อย่างที่เกริ่น มาไว้นะเบื้องต้น คำแปลก็คือ ความโกรธ เกิดขึ้น ณ ชนหมู่ใดแล้วความมืดมนย่อมเกิดขึ้นเมื่อนั้น นะ ความโกรธนี่ เกิดขึ้นมาได้ในหลายลักษณะและหลายสถานะนะคุณโยมนะ จะสังเกตเห็นว่าระดับความโกรธของคนเราเนี่ย ไม่เท่ากันและไม่เหมือนกันด้วย ในแต่ละช่วงวัยอายุ ของแต่ละวัยเนี่ย การที่เรามี ประสบการณ์ มากขึ้นอายุมากขึ้น ระดับความโกรธ ในตัวของเรานั้นก็จะ ผันแปรไปตามสภาพนะ ท่าน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดเป็นผู้โกรธแล้วย่อม ไม่เห็นธรรม นะ คนโกรธนี่ สังเกตง่ายๆว่า ถ้ามีอาการโกรธใครมีอาการโกรธเนี่ยเราจะไปสั่งสอนนะตอนนั้นเนี่ย ไม่ได้นะ ไม่ได้เป็นผู้สอนได้ยากนะในขณะนั้นต้องรอให้เขาเย็นลงก่อน นะ อย่างที่บอก ไว้ในเบื้องต้นว่า ความโกรธนั้นมีหลายระดับ ตอนเด็ก ตอนเด็กในวัยทารก การโกรธขึ้น ของวัยเด็กนั้น สาเหตุ ก็ไม่มีไม่กี่อย่าง ก็อาจจะเป็นการเรียกร้องความสนใจ กระจองงองแงร้องไห้อยากได้ของได้นั่นได้นี่ พอไม่ได้อย่างใจแล้วก็ ดิ้นทุรนทุราย นะ เพื่อที่จะเรียกร้อง อ่าให้พ่อให้แม่ ให้ผู้ปกครองนั้น ซื้อให้ เมื่อพ่อแม่ ไม่ซื้อให้ ไม่ทำให้ไม่ทำได้ดังใจแล้ว ก็โมโหก็โกรธพ่อโกรธแม่ ระดับความโกรธนั้นก็ โกรธง่ายหายเร็วนะเด็กๆเนี่ย จะสังเกตเห็นได้ว่า เด็กๆเนี่ยเวลาทะเลาะกันเนี่ยเขาทะเลาะกันแป๊บเดียว ทะเลาะ วันนี้ ตอนเย็นๆบ่ายๆเย็นๆก็หายดีละ เย็นๆก็หายกันละแต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะเราอย่ามาทะเลาะกันเลย ของเล่นมีเยอะแยะเราแบ่งปันกันเล่น ระดับความโกรธนั้นก็ โกรธง่ายหายเร็ว พอโตขึ้นมาหน่อยละ ในช่วงวัยรุ่น เริ่มมีความรัก ความรักแบบวัยหนุ่มสาว อันนี้ จะห่างเหินออกจากพ่อแม่ละ ความโกรธ เกิดขึ้นมีหลายระดับ เช่นกัน ในวัยนี้ เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ความโกรธ อาจจะโกรธด้วย มีความรัก มีแฟน มีความรัก ในวัยนี้ต้อง ต้องการที่ปรึกษาเยอะๆแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะกล้าปรึกษา ผู้ใหญ่สักเท่าใดนะ เพราะเขามีสังคมของเขา ที่จะให้คอย คำปรึกษาซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ คำปรึกษาที่ดีก็ได้ ต่อมาในช่วง วัยผู้ใหญ่ วัยทำงานวัยกลางคน ซึ่งเราจะรู้ดีว่าในช่วงระยะเวลาของวัยนี้เป็นช่วงเวลาของการใช้เหตุผลค่อนข้างเยอะ แต่ผู้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่เด็กก็เหมือนกัน นิสัยเหมือนกันพอโกรธแล้วนี่ ความมีเหตุผลต่างๆมันจะหายไป นะ จะหายไป นะ ท่านพระพรหมคุณาภรณ์ ได้กล่าวไว้ว่า หาก หากใครเนี่ย ทำให้เราโกรธหรือทำให้เรารู้สึกโกรธนะในช่วงขณะนั้นเนี่ย การที่จะระงับระงับความความโกรธได้ดีที่สุดก็คือการระลึกนึกถึงคุณงามความดีของเขา เอาหน้าใน ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมาคบกันมาเนี่ยต้องมีในช่วงระยะเวลาหนึ่งนั่นแหละ ที่มีสิ่งดีๆหรือว่าที่เขาได้ทำอะไรดีๆไว้ ให้เรานึกถึง ในช่วงนั้นไว้ ความโกรธอาจจะไม่ได้หายไปแต่อาจจะทุเลาเบาบางลงไป นะ บางคนเนี่ย คุณโยม เขาเรียกว่า ถือตัวถือตน เยอะเกินไปมีอีโก้สูง นะถูกใครด่าใครว่าไม่ได้ นะ ด่า คำด่าโดนด่าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้ตื่นมายังสะดุ้งตื่นมาแล้ว ยังคิดแค้นก็อยู่เลย นะยังอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลา เป็นมนุษย์ที่ อ่าเรียกว่าเป็นมนุษย์จริงๆเนี่ย ข้อมนุษย์นี่ เดี๋ยวนี้เขาเขาเรียกว่าคนเพราะมนุษย์แปลว่า คนนี่แปลว่า หลายๆอย่างมาอยู่รวมกันแล้วคนผสมปนเป นี่คือคนมีรักโลภโกรธหลงเป็นธรรมดา แต่ว่าอาตมากำลังจะบอกว่าการยึดมั่นถือมั่นถือตัวถือตนเนี่ย ว่าตนตนเองนี่เก่งตัวเองแน่ตัวเองดี ใครจะมาว่ามา ด่ามากล่าวตักเตือนไม่ได้ ถือว่าไปยึดติดกับตรงนั้นเยอะ นะจะทำให้เราเนี่ย โกรธง่าย จริงๆเนี่ย เหตุผลของการโกรธนี่ก็ไม่มีไม่มากนะ มีไม่มากแต่ว่า ระดับ การ เขาเรียกว่าจิตฟุ้งซ่านเนี่ย จิตตัวนี้มันปรุงแต่งไง พอมันปรุงแต่งแล้วมันเกิด เกิดอาการโมโห นะ คิดต่างๆว่าจะเอาคืนแก้แค้นยังไง จิตตกอีกต่างหากบางคนถึงขั้น เข้าพบจิตแพทย์ มีเพลงเพลงหนึ่ง เพลงของคาราบาวนะ บางคนอาจจะเคยได้ยินเนี่ย ถ้าโตแล้วโตโตหน่อยเป็นผู้ใหญ่ เพลงเขาบอกว่า ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ตื่นเช้ามาก็ขับรถไปทำงาน บังเอิญวันนั้น ขี่รถผ่านโรงพยาบาล ศรีธัญญา บังเอิญพอดีล้อหลุด นะ อาจจะไม่ค่อยดูแลรถเท่าไหร่บังเอิญล้อหลุด แต่เธอก็ดูนาฬิกาแล้วแหม่สายแล้ว สายเหลือเกินโมโห โมโหมาก น็อตว่า พอล้อหลุดนี่ไม่รู้ว่าน็อตมันหล่นร่วงทางกลางทางมาจากไหนไม่รู้หาไม่เจอแล้ว ก็นั่งโมโหเครียดบ่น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  มีชายคนหนึ่งเดินดุมดุมดุมมาเกาะรั้ว ข้างรั้ว โรงพยาบาลโรงพยาบาลศรีธัญญานี่เป็นโรงพยาบาลบ้านะ ผู้ป่วยอาการทางจิตไม่ปกติไปอยู่กัน ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็ ขณะที่กำลัง โมโหบ่นนั่นบ่นนี่ อยู่ ชายคนนั้นก็หัวเราะ หัวเราะกิ๊กกิ๊ก ผู้หญิงคนนี้ก็ ด้วยความโมโหก็ตวาดใส่ หัวเราะทำไมคนบ้าไม่ยิ้มทำไมคนบ้า ชายคนนั้น ถึงจะบ้าแต่ก็ยังมีสติในการ บอกผู้หญิงคนนั้นว่า จะไปโกรธทำไมจะไปโมโหทำไม แค่ล้อหลุดแค่นั้นเอง นะ จะมาให้โมโหยังไงผู้หญิงตอบ จะใส่ยังไงเนี่ยน็อตก็ไม่มี น็อตหายไปหมดแล้ว รถก็ไปไม่ได้ ชายบ้าคนนั้นก็บอกว่า ไอ้ล้อที่เหลืออีกสามล้อเนี่ยน็อตมันก็ยังมีครบ ถอดออกมาน็อตอ่าน็อตละตัวไอ้ล้อเนี่ยมีน็อตอยู่หลายตัวก็ถอดออกมา ข้างละตัวว่างั้นแล้วก็มาใส่ให้ล้อข้างหน้า ผู้หญิงคนนี้ก็อ๋อ นึกไม่ออก เพราะโมโหอยู่ ความโกรธมันบางตาบางความคิดบางสติปัญญา นะ บางสติปัญญาไว้ หงุดหงิดง่าย นะ เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าการ โมโหเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยขาดสติ ขาดความคิดรอบคอบนะทั้งที่เป็น เรื่องไม่ไม่ยากเท่าไหร่แต่พอโมโหแล้วเนี่ย อะไรต่างๆมันยากขึ้นนะ ยากขึ้น นะ ในวัยต่อมาก็ วัย ค่อนข้างจะอายุมากเรียกว่าแก่ แก่ขึ้นมาก็ความโกรธง่ายๆก็โกรธให้ลูกให้หลาน ขี้บ่นอะไรประเภทนี้แต่ก็คงไม่ใช่ คนแก่แถว วัดใหม่ยายแป้นนะ แก่ที่อื่น โกรธให้ลูกให้หลานที่บ่น พอบ่นแล้วลูกหลานก็ไม่ค่อยมาหาก็โกรธให้ลูกให้หลาน อันนี้เป็นธรรมดานะเป็นทุกที่ หากความโกรธ เกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันทำให้มีอะไรเกิดขึ้น ความโกรธสิ่งที่เกิดขึ้นและตามมาเสมอนั้นก็คือทำให้หัวใจของเราเนี่ยเกิดอคติ ในทางพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่าอคติสี่ นะ สี่อย่างนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่งก็ฉันทาคติ รักเพราะลำเอียง อันนี้ความโกรธและผลพวงของความโกรธโกรธง่ายเนี่ยมันเกิดอคติขึ้นมาแล้ว โกรธเขาเกลียดเขา นะแต่ว่าฉันทาคติเนี่ยแปลว่ารักเพราะความลำเอียง ไม่รู้ล่ะพูดอะไรมาดีทุกอย่างเลิศเลอทุกอย่าง ดูดีมีสาระ ถ้าเรารักเราชอบใครแล้ว สอง โทสะคติ ลำเอียงเพราะเกลียด อันนี้ก็ โมโหโกรธเขาเกลียดเขาพูดอะไรมาเราไม่ฟังเราเพราะตัดสินไปแล้วว่าคนนี้มันไม่ดีนะ ทางนั้นที่การพูดอะไรต่างๆสิ่งที่เขาทำอาจจะดีและเป็นการพูดที่ดูดีมีสาระแต่ว่าเมื่อเราเกลียดเราโกรธเขาไปแล้วเนี่ย อะไรต่างๆก็ไม่ดีไปสักอย่าง จะไม่ดีเลยในสายตาเรา อาสามแต่เขาเรียกว่าโมหคติ ลำเอียงเพราะโง่ โง่ใน อ่า ทัศนคตินี้ก็คือ อาการโง่โดยไม่รู้ข้อมูลข่าวสารที่ที่แท้จริง นะคนไทยชอบเป็นกันเยอะ ข้อมูลข่าวสารใครพูดอะไรมาเชื่อหมด นะ ไอ้คนนั้นคนนี้ไม่ดีพรรคนั้นพรรคนี้ไม่ดีเชื่อข่าวว่ายังไงก็เชื่อไปตามนั้น เพราะว่าเกิดโมหคติ เพราะความไม่รู้นั่นเอง ในข้อสี่พยาคติลำเอียงเพราะกลัว คุณคุณที่สุดของเราก็คือเกรงใจ ลำเอียงเพราะเกรงใจมีกันเยอะ นะ ลูกท่านหลานเธอทั้งหลายเด็กขาทั้งหลายโอ้เกรงใจเหลือเกิน ต้องรักนะต้องรับนะ ทุกอย่าง การเป็นญาติ เป็นญาติกันเป็นคนรู้จักกันอันนี้ก็เกิดความเกรงใจ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่า ความโกรธนั้นสิ่งที่ตามมา ก็คืออคติเกิดขึ้นแน่นอน นะ พระบวชิระเมธีพูดไว้ดีมากเลยว่า ว่าความโกรธนั้นคืออาการของความฉุนเฉียวเกรี้ยวกราด เปรียบประหนึ่งน้ำนองในหน้าฝนอะไรจะขวางทางไม่ได้ พังหมด นะ พังหมด เอาละความโกรธนั้น ท่านบอกว่าเป็นรากเหง้าอย่างหนึ่งของความชั่ว เป็นเหตุซึ่งเกิดให้ ให้เกิดอกุศล สามอย่างก็คือ โลภโกรธหลง
ความโกรธต่างๆนี่มันบังตา พอบังตาแล้วอกุศลและมูลนี่สามอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันเลย ถ้าบอกไว้วิธีแก้อย่างง่ายๆ ถ้าบอกว่า หากเราโกรธกันเนี่ย โกรธกันอยู่พูดจาไม่รู้เรื่อง อย่างแรกเลยข้อหนึ่ง งดพูด พูดน้อย งดพูดเงียบไป หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายในเงียบไปแล้วเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ ไม่สืบสาวราวความยาว นะ ข้อสอง ท่านบอกว่าถ้าหากกำลังโกรธโมโหอยู่เนี่ย ให้งดตัดสินใจ เพราะความโกรธความโมโหในขณะนั้นทำให้วิจารณญาณสติของเราเนี่ยมันน้อย การตัดสินใจอาจจะเกิดความผิดพลาด อย่างที่เขาบอกว่า เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย มันจะมาเสียเพราะตอนเราโกรธเนี่ย นะ ข้อสามท่านบอกว่า หากกำลังโกรธโมโหใครอยู่ก็ตาม ให้เราเนี่ยเดินออกจากสถานการณ์นั้นเดินคือว่าเดินเดินออกมาแหละ ไม่ใช่การหนีปัญหานะแต่เป็นการเดินออกมา ข้อสี่ก็ หาหาอะไรทำ ไม่จำเป็นต้องคิดฟุ้งซ่าน อ่าในข้อห้าก็คือการทำสมาธิเมื่ออะไรต่างๆมันดีขึ้นแล้วทำจิตใจให้สงบฝึกไว้โยม ความโกรธต่างๆเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเมื่อเรารู้ระงับ ฝึกอารมณ์ดีเนี่ยเรารู้ระงับรู้เท่าทันอารมณ์ได้ ในสุดท้ายนี้ก็ขอฝากเอาไว้ว่า เมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจคน เมื่อเกิดผลการพัฒนาที่ถาวร นะ อย่างที่กล่าวมาไว้ในเบื้องต้นความโกรธนั้น เกิดขึ้นกับผู้ใดแล้วทำให้จิตใจหม่นหมองเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นเรา ถ้าหากฝึกจิตฝึกใจ ไว้ดีๆเนี่ยเราจะไม่เป็นคนโกรธง่ายฉุนเฉียวง่าย นะ การพัฒนาในด้านจิตใจเนี่ยก็จะดีขึ้นไต่ระดับขึ้น นะ ถ้าเราเลยเนี่ยยังมี สมาธิขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสาม นะจนไปถึงขั้นสูงสุดคือนิพพานการหลุดพ้นทางปวงนั่นเองไม่รักไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่เกลียดไม่ ชิงดีชิงเด่นกับใครแล้วปล่อยวาง นะ ในสุดท้ายนี้ ก็ พอสมควรแก่เวลา ก็ ในณโอกาสที่คุณโยมทั้งหลายได้มาทำบุญ เลี้ยงภัตตาหารพระให้มีกำลังวังชา ให้ได้สืบทอดพระพุทธศาสนาไว้ สืบไปไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง บางรูปเป็นพระอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัย สอนที่โรงเรียนก็จะได้ใช้กำลังในการ ที่โยมได้นำอาหาร มาบำรุงในวันนี้เพื่อไปเติมสมอง มีสมองแล้วก็ไปสั่งสอน ให้เกิดความรู้กับคนหมู่มากต่อไป นะ ก็ขอ อ้างบุญของพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงคุ้มครองอวยพร ให้คุณโยมทั้งหลาย เกิดความสุขความสบายใจ เจริญในหน้าที่การงาน สิ่งต่างๆที่ทุกข์ใจขัดข้องหมองใจก็ขอให้ปล่อยวาง เทศนาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ นิมนต์ที่บุญยตา เดี๋ยวเจอหัวหน้าจ้ะ
รับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา
โย วิวันตันตุสัพพะโร โค วินัสตุมันเตภวันวันตรายโย เอ ติขายุโก วัฏ เพียติโย วิวัน ตุสัพพะโรโค วินัสตุมันเตภวัน ตรายโยสุขีติ ยุโกภวัฏ เพียติโยวิวัน ตุสัพพะโรโค วินัสตุมันเต วัตวันตรายโยสุขี อายุโกภวะอภิวาทนาเส สเนจังวุธังปจายิโกยะตาโร ภาวะทันติอายุวัโนสุขัง อารังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวัน วันโหนตุภวันตะโกโหนตุสัพพทาทุกขโร ยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวาอเน อันตรายาติวินาสันตุจเตชะสาจยเสติตังอังลา โสเตียภะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโดยโภคังพุทเทียจยสวาสตวาสานอายุจะเทียวเสเทียภวันเทียภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสเทียภวันเทภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพ เทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติ วันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง วันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
บิดาเป็นอาจารย์ประเคนประเทศนะ วันนี้ก็เสียสักได้ด้วยดีนะหลวงพ่อในนามคณะสงฆ์ต้องขอเจริญพรขอบใจคุณโยมทุกท่านนะที่มาร่วมบำเพ็ญบุญถวายของเช้าวันนี้ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณสารสมบัติปรารถนาสิ่งประการใดก็มีความสำเร็จมีความสำเร็จมีความสำเร็จจงทั่วถึงกันทุกทุกคนเทอญสาธุจากผู้เก็บ